พุทธเจ้าจะแบ่งประเภทของมนุษย์ไว้4ประเภท พวกหนึ่งเนี่ยได้ยินเขาพูดเรื่องแก่เจ็บตายเนี่ยก็รู้สึกละสำนึกละปฏิบัติธรรมบางพวกต้องเห็นเขาแก่เจ็บตายบางพวกต้องคนรักญาติสาโลหิตแก่เจ็บตายเองรู้สึกสำนึกบางพวกต้องตัวเองได้รับทุกข์เจียนตายเองเนี่ยเริ่มประพฤติปฏิบัติลองพรุ่งนี้เข้า ICU สิหนังสือพระเต็มหัวนอนเลยแบบเพื่อนอาตมาไม่เคยสนใจไม่มีหนังสือพระเลย ไม่เคยมีความรู้สึกถึงวัดในชีวิตแต่พอป่วยเป็นมะเร็งปุ๊บโอ้โหหนังสือพระเต็มหัวนอนเลย แล้วก็เริ่มหานะเอ๊ะอาจารย์ไหนดีวะนะไม่รู้อาจารย์ไหนอาจารย์เต็มประเทศไปหมดเลย เอาพุทธวจนะไปให้พุทธวจนะอะไรอ่ะอีกอาจารย์หนึ่งอีกแล้วเหรอนะ นึกว่าคำพุทธเจ้าเป็นอีกอาจารย์หนึ่งไม่รู้ขนาดนั้น เลือกไปเลือกมาตายก่อนพอดีนะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ชีวิตเรา อย่าเพลินกับการทำงานจนลืมตายนะพุทธเจ้าทำงานลืมตายเลยพวกเรานี้ความตายมันไม่รอว่า เราจะ ได้แก่ก่อนหรือเปล่าบางคนเดี๋ยวแก่ก่อนค่อยปฏิบัติธรรมมันจะอยู่ถึงแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้พวกที่ตายแต่เด็กก็มีตายแต่วัยรุ่นก็มี เพราะนั้นถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตเนี่ยเราจะได้รับคุณงามความดีในชีวิตตั้งแต่แรกและความทุกข์ในชีวิตจะลดน้อยลงเช่นเวลาโยมมีความทุกข์โยมก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ ไม่ไปโทษนั่นโทษนี่โทษนอกตัวเองหมดเลยไม่เคยโทษตัวเองแล้วก็แสวงหาที่พึ่งผิดๆพุทธเจ้าบอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเนี่ยเมื่อถูกภัย หรือความกลัวคุกคามแล้วเนี่ยย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างนะสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะนั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ได้พระศาสดาให้พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อาตมาว่าทางโซนภาคตะวันออกเนี่ยพึ่งผีสางนางไม้เทวดาสวนป่าศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์กันเยอะเลยระยองจันทร์ มีการไหว้เทพเจ้ามีเทศกาลเกี่ยวกับเทพเจ้าเยอะ มีการเข้าไปไหว้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพระเจ้าบอกไม่มีแต่เราบอกมี ตกลงแล้วใครรู้จริงนะอันนี้มันต้องถามกันอย่างนี้นั้นพระเจ้าบอกไม่ได้ผลถ้าใครยังคิดว่าวิถีชีวิตของเราเนี่ยกรรมหรือสุขทุกข์ของเราเกิดจากผู้อื่นบันดาลพระเจ้าบอกเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งที่อริยบุคคลโสดาบันจะต้องละได้ถ้าละไม่ได้ก็คือเขาเข้าใจผิดเขารู้ผิดเขาเห็นผิดเขาก็จะแก้ทุกข์ไม่ได้โยมก็ไปนั่งบนนะเจ้าพ่อเจ้าแม่ ไปบนนางไม้นะไปขูดตัวเลข ไปนอนในโรงไปบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายไปรดน้ำมนต์เปลี่ยนสีรถไม่มีตังเปลี่ยนก็ติดสติ๊กเกอร์รถคันนี้สีแดงสีเขียวสีขาวเต็มกรุงเทพไปหมดเลย นี่คือวิธีแก้ทุกข์ที่ผิดโยมเห็นไหม นี่คือคนไม่รู้ศาสนาพุทธพอคนมาศึกษาศาสนาพุทธไอ้นี่งมงายตัวมันงมงายกว่านะ ไอ้พวกไม่เชื่อศาสนาพุทธเนี่ยตัวงมงายดีเลยเจอศาลเจออะไรเนี่ยยกมือไหว้มันหมดเลย ขับรถผ่านศาลเพียงตาต้นไม้ใหญ่ผูกผ้าสามสีก็บีบแตรกันเคยบีบไหม เคยนะเคยกันหมดนะ ผ่านไปครับปิ้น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  อาตมาก็เคย <laughs> อย่าว่าแต่พวกโยมเลยทำไปทำมา ปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมมา ผ่านไปลองไม่บีบแตรมันสิมันจะตายไหมก็ผ่านถ้าใครผ่านไปแถว ลพบุรีนะ แยกไปเพชรบูรณ์มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะก็ผ้าสามสีไปศาลเพียงตาเต็มไปหมดเลย รถผ่านแล้วนะบีบแตรหมดอะนะก็ผ่านกันแรกๆก็บีบหลังๆไม่บีบดูซิมันจะตายไหมผ่านเป็นร้อยครั้งก็ไม่ตายอยู่ยังมานั่งอยู่นี่ได้ ยังได้มาบวชได้นั้นชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับผีสางนางไม้เทวดาผู้เจ้าบอกไม่ใช่เขากำลังเข้าใจผิดความเข้าใจผิดอย่างนี้จะแก้ไงโยมดูวัดที่แปดริ้วฉะเชิงเทราวัดโสธรคนไปบนกันเต็มเลยเห็นไหมเอาละครลำไปแก้หัวหมูไปแก้อะไรต่ออะไรอู้จิปาถะเลยคิดว่ามีรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดลบันดาลอะไรได้ขอเราได้พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าการอ้อนวอนการขอเนี่ยสำเร็จนะใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ทุกคนก็รวยหมดโยมก็ขอเป็นนี่ก็ขอเป็นขอเป็นมันไปขอคนละ100 ล้าน พรุ่งนี้รวย แล้วมันได้ไหมมันไม่ได้โยมพระเจ้าบอกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ไม่ได้เป็นไปตามหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโน้นหลวงพ่อนี้หลวงพ่อนั้นโอ้หลวงพ่อเต็มประเทศไปหมดเลยศักดิ์สิทธิ์หมดเลยโยมเราก็วิ่งไปไหว้พระ9 วัด 10 วัดอะไรกันนะมีสูตรสารพัดสูตรเลยแต่สูตรที่พระเจ้าบัญญัติไม่เคยทำไม่เคยรู้จักไม่เคยศึกษาด้วยแต่บอกว่าเป็นชาวพุทธป่ะเป็นชาวพุทธตามทะเบียนบ้านแต่ไม่รู้คำสอนพระพุทธเจ้านั้นลักษณะอย่างนี้ พระเจ้าบอกศรัทธาของเขาเป็นหมันเปล่าศูนย์เปล่านั้นพอกลับมาดูเนี่ยชาวพุทธในประเทศไทยเนี่ยไม่มีความเป็นชาวพุทธเลยนะมีแต่โลโก้มีแต่สัญลักษณ์แต่ขาดลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริง พระเจ้าบอกคนมีศรัทธาจริงเขาจะเป็นยังไงหนึ่งเขาจะมีศีลเขาจะสั่งสมสุตตะคือฟังคำพระตถาคตแต่เราบอกเราศรัทธาตถาคตแต่เราไม่เคยฟังคำตถาคตเราฟังคำคนอื่นใช่ไหมไม่ใช่ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาพระเจ้าตรัสกับสุภูติภิกษุจะเป็นผู้มีศีลจะสั่งสมสุตตะมากคล่องปากขึ้นใจเขาจะฟังคำพระเจ้าจนสามารถพูดได้คล่องปากขึ้นใจเขาจะมีศีลดีเขาจะมีอะไรอีกมีมิตรดีสหายดีทุกวันนี้มีมิตรดีไหม หรือมิตรพาเราไปกินเหล้าพาไปเที่ยวเตะพาเราไปที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยเขาจะเป็นผู้ว่าง่ายทุกวันนี้ว่าง่ายไหม พระเจ้าสอนอย่าฆ่าสัตว์อย่าลักทรัพย์อย่าประพฤติผิดในกามอย่าพูดโกหกอย่าดื่มสุรายาเมาไม่ได้ทำเลยไม่ว่าง่ายอย่างนี้ไม่ว่าง่ายเขาจะเป็นผู้ขยันไม่เกียจค้านในกิจการงานทั้งหลายนั้นเราขยันไหมเขาจะเป็นผู้ใคร่ต่อธรรมกล่าวคำเป็นที่รักเรามีความ พอใจในธรรมะไหม การพูดของเราเนี่ยเป็นคำพูดที่ไพเราะไหมเขาจะเป็นผู้ปรารภความเพียรละอกุศลทำกุศลให้ถึงพร้อมแต่ละวันเนี่ยเราฝึกละอกุศลไหมฝึกสร้างกุศลไหมอะไรเป็นอกุศลอะไรเป็นกุศลอกุศลที่แท้จริงคืออะไรมีใครทราบไหม อกุศลที่แท้จริงไม่มีชาวพุทธทราบนิวรณ์ห้าเป็นอกุศลที่แท้จริงพระเจ้าตรัสเลยอกุศลาสีนิวรณ์ทั้งห้า กุศลที่แท้จริงแหละสติปัฏฐานสี่คือกุศลที่แท้จริงบางทีข้อมูลเหล่านี้เราไม่เคยทราบเราก็เลยไปประพฤติผิดปฏิบัติผิดกันไปดังนั้นเวลาเราต้องการแก้กรรมเนี่ยดับกรรมประพฤติมรรคแปดวิธีเดียวที่พระเจ้าสอนไว้วันนี้มาให้ความรู้กันจะได้ไม่ต้องไปนอนในโรงต่อคิวก็ยาวเหยียดเลยคนไปนอนในโรงเยอะแยะเลยไม่รู้ไปทำอะไรแต่พระเจ้าไม่เคยสอนเป็นความรู้ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นหรือพระเจ้าเรียกว่าเป็นเดรัจฉานวิชาไม่เกิดประโยชน์นั้นเราก็ไปทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ตามความเห็นพระพุทธเจ้าแต่ถ้าตามความเห็นสมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็ถูกแบบของเขาแต่ไม่ได้ถูกแบบพระพุทธเจ้า โยมเคย ทำบุญใส่บาตรกันใช่ไหมเคยกรวดน้ำไหมเคยกรวดน้ำพระเจ้าสอนหรือเปล่าใครว่าพระเจ้าสอนมั่ง ใครว่าพระเจ้าไม่ได้สอนไม่มี <laughs> แล้วถ้าพระเจ้าไม่ได้สอนแล้วโยมทำอะไรเนาะ ทำตามใคร ทำตามกันมา เราลองเช็คดูไหมว่าพระเจ้าสอนหรือเปล่าเราลองคีย์คำว่ากรวดน้ำเข้าไปตรวจดูในพระไตรปิฎกหนังสือที่มีคำพระเจ้าอยู่มากที่สุดไม่พบคำว่ากรวดน้ำในพระไตรปิฎกพระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องการกรวดน้ำแต่ไม่รู้เราไปรักษาข้อวัดของใครไว้แต่ไม่ใช่ของพระเจ้านั้นถ้าโยมจะทำโยมก็บอกเลยว่าผมจะทำข้อวัดของปริพาชกเดรัจฉีเหล่าอื่นแต่ไม่ใช่ของพระเจ้าด้วยการกรวดน้ำอย่างนี้ต้องแยกให้ชัดเพราะพระเจ้าไม่เคยสอนมีหลายเรื่องนะที่พระเจ้าไม่ได้สอนแล้วเราทำกันอยู่เยอะมากเคยรดน้ำมนต์ไหม เคย รู้สึกว่าดีไหม รู้สึกว่าดี พระเจ้าเราบอกการรดน้ำมนต์เป็นอะไรเป็นเรื่องมงคลไหม โยมตรงกลางพยักหน้าบอกเป็นเรื่องมงคล <laughs> ลองไปดูซิพุทธเจ้าสอนยังไง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกทายกแปลว่าผู้ให้โภชนะคืออาหารถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดคือมิจฉาอาชีวะ เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้างการบนขอลาภผลต่อเทวดาทำการบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผีบ้านเรือนทำกระเทยให้เป็นชายทำชายให้เป็นกระเทย ทำพิธีปลูกเรือน ทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือนการพ่นน้ำมนต์การบูชาเพลิงนี่ไงพ่นน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ของโยมเนี่ยที่โยมทำกันเนี่ยพระศาสดาบอกเป็นเดรัจฉานวิชาแล้วให้ภิกษุทำไหม ส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเลี้ยงชีวิตผิดนะมิจฉาอาชีวะเว้นขาดนะเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งตกลงผิดมาตั้งแต่พระเลยผู้เจ้าห้ามพระทำแล้วพระก็มาถ่ายทอดให้พวกเราพวกเราก็ผิดตามกันไปอีกเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิตามกันไปเพราะนั้น ข้อมูลในเนี้ยมันขัดแย้งกับสิ่งที่โยมเห็นมาตกลงแล้วสิ่งที่โยมเห็นมากับอันนี้อันไหนถูกอันไหนผิด มีอะไรอีกที่เราควรจะทราบ เรามักจะวิ่งไหว้เทวดาฟ้าดินเทพเจ้านั่นโน่นนี่กันเยอะ ไปดูว่าเทวดาไหว้ใครท้าวสักกะเทวราช ผู้เจ้าเล่าให้ภิกษุฟังว่าท้าวสักกะเทวราชเดินลงมาจากปราสาทประนมมือไหว้ไปทั้งทุกทิศเลยมาตลีเทพบุตรก็เลยสงสัยว่าเป็นถึงจอมแห่งเทวดาแล้วยังไหว้ใครอีกก็เลยถามท้าวสักกะว่าท้าวสักกะไหว้ใครไปดูว่าท้าวสักกะไหว้ใครผู้เจ้าบอกท้าวสักกะตอบว่าพราหมณ์ทั้งหลายผู้บรรลุไตรวิชากษัตริย์ทั้งหลายณภูมิภาคทั้งหมดท้าวมหาราชทั้งสี่ทวยเทพชาวไตรทศผู้มียศนอบน้อมท่านผู้ใด ซึ่งเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลมีจิตตั้งมั่นตลอดกาลนานผู้บวชแล้วโดยชอบมีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้าคฤหัสถ์เหล่าใดทำบุญมีศีลเป็นอุบาสกเลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมดูก่อนมาตลีเรานอบน้อมคฤหัสถ์เหล่านั้นท้าวสักกะไหว้คฤหัสถ์ผู้มีศีลมีจิตตั้งมั่นตลอดกาลผู้บวชแล้วมีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้าไหว้อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรมอะไรคืออุบาสกอุบาสกหมายถึงบุรุษผู้ชายผู้มีศีลห้าหรือมี อุโบสถ8ประการรักษาศีลห้าหรือศีลแปดนั่นเองจึงจะเรียกว่าอุบาสกอย่างนี้นั่นคือเทวดาเขาไหว้มนุษย์ผู้มีศีลธรรมเห็นนะผู้ทำบุญผู้ทำสมาธิอย่างนี้และเราไปวิ่งไหว้เทวดาทำอะไรกันเทวดา มาวิ่งไหว้เราถ้าเรามีธรรมะเทวดากราบไหว้เรานี่เราคิดกลับกันนะผู้เจ้าเป็นสัพพัญญูรู้อดีตอนาคตไม่มีประมาณรู้นรกสวรรค์ทั้งหมดบรรยายให้เราฟังอย่างนี้ เราเป็นมนุษย์ไม่ค่อยพอใจอยากไปเกิดเป็นเทวดาแต่เทวดาอยากเป็นอะไรโยมเทวดาอยากเป็นมนุษย์ผู้เจ้าบอกกับภิกษุทั้งหลายว่าสุคติของเทวดาคืออะไร การได้มาเป็นมนุษย์คือสุคติของเทวดาภิกษุทั้งหลายความเป็นมนุษย์นี้แลเป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลายเวลาเทวดาจะตายเนี่ยเขาเทวดาที่ยังไม่ตายก็จะเข้ามาอวยพรขอให้ไปสู่สุคตินะ ขอให้ได้ลาภนะ ขอให้ตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วภิกษุทั้งหลายก็เลยสงสัยถามผู้เจ้าว่าแล้วอะไรเป็นสุคติของเทวดาผู้เจ้าก็เลยตอบความเป็นมนุษย์นั่นแหละ เป็นสุคติของเทวดาเห็นนะ นั่นเราอย่าตะกายไปเที่ยวไหว้ไปทั่วนะอยากไปเป็นเทวดาเป็นนั่นเป็นนี้มนุษย์เนี่ยสุดยอดแล้วเทวดายังอยากมาเกิดเป็นมนุษย์เลยเห็นไหม ผู้เจ้าเนี่ยเป็นคนรู้แจ้งโลกได้บัญญัติไว้บอกเอาไว้เทวดาทั้งหลายเนี่ยมากราบผู้เจ้าหมดเวลาผู้เจ้าแสดงธรรมเนี่ยเทวดาเนี่ยมานั่งฟังกันเป็นร้อยเป็นพันจะมีหลายครั้งมากถ้าโยมได้ศึกษาพุทธวจนะไปเนี่ย ผู้เจ้าแสดงธรรมเนี่ยนะเทวดาเนี่ยจะลอยมา จากอากาศแสง ของเทวดาจะส่องสว่างไปทั่วทั้งเชตวันมหาวิหารเทวดาก็จะเดินเวียนขวา3รอบแล้วก็นั่งหรือยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งที่อันเหมาะสมข้างหนึ่งแล้วก็นั่งฟังธรรมพุทธเจ้าต่อไป ท่านี้ ภิกษุก็ถามต่อไปว่าแล้วอะไรเป็นการได้ลาภของเทวดาคือการได้ศรัทธาในธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้วเทวดาเกิดเป็นมนุษย์แล้วย่อมได้ศรัทธาในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว นี้แลเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้วการได้ลาภคืออันนี้ไม่ใช่ได้ทรัพย์สินเงินทองนะได้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าแล้วอะไรเป็นการตั้งมั่นในลาภคือการที่ไม่มีสมณะเทพมารพรหมใดๆเนี่ยชักนำศรัทธาของเราออกไปจากผู้เจ้าได้ศรัทธาของเทวดาใดตั้งมั่นแล้วมีรากอย่างลงมั่นแล้วอันสมณะคือนักบวชพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกพึงนำไปไม่ได้เห็นไหม จะเป็นนักบวชเป็นพราหมณ์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นมารดึงศรัทธาโยมออกไปจากผู้เจ้าได้ไหมถ้าดึงออกไปได้เนี่ยแสดงว่าลาภที่โยมได้เนี่ยมันไม่ตั้งมั่นไม่ประดิษฐานด้วยดีไม่ตั้งมั่นด้วยดีแต่ถ้าไม่มีใครดึงศรัทธาโยมออกไปได้เนี่ยแสดงว่าโยมใช้ได้ละ ลาภนั้นได้ตั้งมั่นละและโยมจะมีความทุกข์น้อย จะมีแต่ความสุขในชีวิตลูกเราก็จะมีความสุขเพราะรู้ข้อมูลที่ถูกต้องไม่ต้องไปวิ่งเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงไปสะเดาะเคราะห์ปลูกเสกเลขยันต์ไม่ต้องไป เสียเงินซื้อพระซื้อผ้ายันซื้อตะกงตะกรุดอะไรมามันวุ่นวายไปกันหมดชีวิตมีความทุกข์เวลาโยมห้อยเครื่องรางของขลังลอดราวก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เงื่อนไขมันเยอะมากนะ นั้นแต่ก่อนอาตมาก็ห้อยกันเหมือนกันพอปฏิบัติธรรมมาเลิกหมดพระพงพระภูมิแต่ก่อนก็ไหว้เอาข้าวน้ำไปแม่ก็บอกอ้าวลูกไปถวายข้าวพระภูมิเย็นกลับจากโรงเรียนมาอ้าวไปลาข้าวพระพุทธมาลาข้าวพระภูมิเจ้าที่ศาลเจ้าที่มาทำกันมา 10-20 ปี พอมาศึกษาพุทธศาสนาประพฤติปฏิบัติธรรมเราทำอะไรมันเนี่ยเริ่มกลับมามองตัวเองเดินออกจากบ้านไหว้มันทุกวันเลยวันนี้ไม่ไหว้ซิมันจะตายไหมนี่ เดินผ่านมาไม่ไหว้เอ๊ะเสียวหันกลับไปไหว้ซะหน่อยวะแหมกันพลาดนะ มันก็เป็นอย่างเงี้ยยึกยึกยักยักอยู่หลายเดือนนะ เดี๋ยวไหว้เดี๋ยวไม่ไหว้ไปไปมามาเอาไม่ไหว้มันวะเป็นตายให้มันรู้ไปนะ มันก็อยู่รอดมาได้เหมือนกันนะแล้วเราจะมั่นใจเลยไม่ไหว้ก็ไม่ตายเหมือนกันนะเนี่ยนะ เป็นไงเป็นกันเนาะตัดใจเลยไอตอนจะตัดใจเนี่ยมันลังเลนะยึกยึกยักยักอยู่มันเป็นอย่างนี้นั้นผู้เจ้าจึงบอกจิตของคนที่ต่ำกว่าโสดาบันเนี่ยมันจะเบาเหมือนปุยนุ่นลมพัดไปทางซ้ายมันจะปลิวซ้ายลมพัดไปทางขวามันจะปลิวขวาไม่มั่นคงแต่พระโสดาบันเนี่ยจะเปรียบเหมือนเสาหินที่ยาว16ศอก ฝังลึกลงในดิน8ศอกโผล่ขึ้นมา8ศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศฉันใด จิตพระโสดาบันก็เหมือนกันฉะนั้นณวันใดที่โยมวางเรื่องเหล่านี้ได้โยมพยากรณ์ตัวเองได้เลยว่าเป็นโสดาบันแล้วไม่ต้องไปมีอะไรให้ยากไม่ต้องไปเห็นนรกสวรรค์ไม่ต้องมีอิทธิปาฏิหาริย์อะไร วางความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิแบบต่างๆลงได้ทั้งหมดโสดาบันบุคคลโสดาบันบุคคลจึงถูกเรียกว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยความเห็นนะทิฏฐิแปลว่าความเห็นผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐินั่นเองคืออริยบุคคลขั้นโสดาบัน